สวัสดีครับ ชื่อธีรกิจครับ อยากเป็นนักแสดงครับผม แต่ก็ไม่ค่อยเก่งนะครับ เป็นคนขี้อาย acting อะไรก็ไม่ค่อยได้หรอกครับ อุ้ยเหี้ย ถ้าเธอพูดอย่างนี้ต่อไปนี้เราขาดกัน ถ้าผมตาย คุณคงมีความสุขมากใช่ไหม ใช่ เราจะรอ แล้วถ้าผมไม่ได้ตาย คุณจะมีความสุขไหม ไม่ พยายามอย่า ถ้าคุณตายล่ะ แล้วใครมีความสุข ฮะ อะไรนะ ถ้าผมกับคุณตาย แล้วทีนี้ใครจึงจะมีอะไรของมึงเนี่ย ฮิเดโกะ ฮาชิเดอุทารุ แปลว่าอะไร อานาโตะ ไอชิเทมัสึ ฮะแปลว่าอะไร อุ้ย เป็นยังไงบ้างครับ ผลงานของผม ถ้าสนใจติดต่อที่ Facebook ด้านล่างได้เลยนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับ เมียว